จะทำซอสกัน ซอสกินกับขนมปังค่ะ มี <laughs> กระเทียม เกลือ พริกไทย แล้วก็ใบอะไรนะ จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ นี่แหละค่ะ ใบนี้แหละหอมๆนะคะ แล้วก็จะนะคะ คล้ายๆโยเกิร์ต ไปแล้วทีนี้เราก็จะปั่นนะคะ เครื่องปั่น ค่ะ ก็จะชิมรสชาติว่ามันจืดไหมมันโอเคไหม
อร่อยเลยค่ะ
หอมกระเทียมมาก เป็นนันเสร็จค่ะนี่ ก็ได้แล้ว กาลิกซอสค่ะ ดูทานคู่กับขนมปังค่ะ จะทานมื้อกลางวันหรือว่ามื้อเช้านะคะ อร่อยเลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นกระเทียมพริกไทยนะคะ ว้าว อร่อยมาก